ฮะสลาตัน จ้า อาจารย์ อาจารย์ จ้า นี่ เฮ้ย เอาไปกิน อาจารย์อ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นะ โอ้ย เฮ้ย อาจู
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ฟึบฟึบ เฮ้ยเฮ้ยยะยะ ฟึบ เอาไปกินอาจู
เฮ้ย หายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย น้อยนะแก
เฮ้ย เฮ้ย บัวบานสถานภพ เฮ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย อา ไม่ว่ายังไง ก็ต้องจบแน่ เหลือแค่ผมคนเดียว เฮ้ยวิถีนินจายังไงก็ต้อง ฝ่าไปให้ได้
ฮะ
อย่า จ้า จ้า จ้าเฮ้ย อย่า
แย่แล้ว หลบไม่ทัน นี่เหรอการเคลื่อนไหวของมนุษย์
เอาไปกิน บัวบาน ย้อนกลับ